แอนนี่ บรูคเล่านาทีน้องฑีฆายุ อยู่ดีๆก็ทำแบบนี้กลางห้าง เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสาย strong สุดๆสำหรับแอนนี่ บรูคคุณแม่ของน้องฑีฆายุ ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ฟาดชาวเน็ตท่านหนึ่ง ที่ได้เข้ามาตั้งคำถาม ลูกหนูเป็นของเอ็กซ์นักแสดงชายท่านหนึ่ง หรือของใครกันแน่ ซึ่งขณะที่ไลฟ์ผ่านทางแฟนเพจแอนนี่ บรูคเพื่อให้คนทางบ้านโทรเข้ามาคุยปัญหาชีวิต เพื่อสร้างกำลังใจให้กับคนที่กำลังเหนื่อยและท้อแท้ โดยเฉพาะพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว และพักเรื่องร้อนแรงข้างต้นไปดูโมเมนต์หนึ่งของน้องฑีฆายุกันดีกว่าค่ะ ล่าสุดแม่แอนนี่ได้โพสต์ภาพลูกชายกำลังยืนไหว้ใครบางคนที่ไม่รู้จักกัน พร้อมกับประโยคสนทนาการระบุว่า ซึ่งคุณแม่ได้ถามว่าน้องไหว้ใครคะรู้จักใครหรอ ซึ่งน้องฑีฆายุได้บอกว่าเปล่าครับ และแม่แอนนี่ก็ได้ถามต่อว่าไหว้ใครคะอยู่ดีๆน้องไหว้กลางห้างนี่ น้องฑีฆายุเลยบอกว่าแม่เห็นคุณลุงคนนั้นไหมครับ เขาขายของไม่ได้เลย ผมเลยไหว้ขอพรให้ทุกคนในนี้ ขายดีขายหมดครับ รู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆ บอกไม่ถูกกอดลูกและขอบคุณในความคิดของเขา อบอุ่นมากๆ ขอแม่เก็บภาพนี้อีกครั้งนะลูก เก็บไว้ในความอบอุ่นของหัวใจว่าเด็กอายุแค่นี้ มีความคิดแบบนี้คุ้มแล้วที่ได้เกิดมาเป็นแม่คน นั่นเองล่ะค่ะ